รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความปลอดภัยทางชีวภาพชีวจริยธรรม
อ้าว หวัดดีฟ้าใสคนสวย
หวัดดีเบิร์ด กำลังจะไปไหนล่ะ
เรากำลังจะไปเรียน
เรียนอะไรเหรอ
เรียนวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ
อ๋อ งั้นเราขอไปด้วยคนสิ
ได้สิ งั้นเราไปกันเถอะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องความปลอดภัยทางชีวภาพชีวจริยธรรมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้กันก่อนว่าเทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงอะไร เทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงการนำเอาสิ่งมีชีวิตหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาปรับปรุงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์มากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างแบบแตงโมด้านบนนะคะ คือก่อนการใช้เทคโนโลยีค่ะ และด้านล่างคือหลังจากการใช้เทคโนโลยีค่ะ ต่อไปนะคะ คือสิ่งสำคัญเลยคือ ชีวจริยธรรมค่ะ คือการปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมีคุณธรรม ไม่ทำร้ายหรือทำอันตรายต่อสัตว์หรือมนุษย์เพื่อการศึกษาหรือการวิจัยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทดลองวิจัยในห้องปฏิบัติการ ต้องมีการควบคุมและมีระบบการกำจัดสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมทุกชนิดมิให้เล็ดลอดออกไปจากห้องปฏิบัติการวิจัยดังกล่าวค่ะ ต่อมานะคะ การโคลนนิ่งหรือการโคลน คือกระบวนการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ โดยสิ่งมีชีวิตที่ถูกโคลนออกมาจะมีลักษณะทางพันธุกรรมโดยรวมเหมือนกับสิ่งมีชีวิตต้นแบบเลยค่ะ ประโยชน์ของการโคลนนะคะ ช่วยให้สร้างสัตว์ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมตามที่เราต้องการได้เป็นจำนวนมากค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ คือพื้นฐานของจรรยาบรรณการใช้สัตว์ ซึ่งจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรม คุณธรรม มนุษยธรรม และหลักวิชาการที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ นอกจากการได้รับประโยชน์จากการโคลนนิ่งแล้ว การโคลนนิ่งยังมีการโคลนนิ่งมนุษย์ที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากการโคลนมนุษย์จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกัน แต่อาจมีนิสัยไม่เหมือนกัน และป้องกันการเกิดอาชญากรรมได้ในกรณีลายนิ้วมือที่เหมือนกัน ต่อไปนะคะ เรามารู้จักคำว่า GMO กันค่ะ GMO นะคะ ย่อมาจาก Genetically Modified Organism ค่ะ คือสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรม จากเทคนิคการตัดต่อยีน จากสิ่งมีชีวิตต่างชนิดนำมาตัดแต่งเข้ากับสิ่งมีชีวิตเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ และก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่มีคุณสมบัติหรือลักษณะพิเศษตามความต้องการ ตัวอย่าง เช่น การผสมผสานและตัดแต่งเข้ากับยีนของมะเขือเทศ เพื่อสร้างมะเขือเทศชนิดใหม่ที่สามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น ประโยชน์ของการทำ GMO คือ 1. พืชหรือผลผลิตที่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ช่วยให้มีพืชสายพันธุ์ใหม่ๆ ออกมาต้านทานต่อสิ่งแวดล้อมได้ดี รวมทั้งป้องกันตนเองจากศัตรูพืชได้ 3. มีผลผลิตที่ขนาดใหญ่ขึ้น รวมทั้งมีคุณค่าอาหารเพิ่มขึ้น 4. เป็นการลดสารเคมี ทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้น รวมทั้งต้นทุนในการผลิตถูกขึ้น 5. ทำให้ได้ผลผลิตที่แปลกใหม่ และ 6. ทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานกว่าปกติ ต่อไปนะคะ คือจรรยาบรรณการใช้สัตว์ค่ะ 1. ผู้ใช้ต้องตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ 2. ผู้ใช้สัตว์ต้องตระหนักว่าสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์ 3. การใช้สัตว์ป่าต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและนโยบายการอนุรักษ์สัตว์ป่า 4. ผู้ใช้สัตว์ต้องตระหนักถึงความแม่นยำของผลงานโดยใช้สัตว์จำนวนน้อยที่สุด และสุดท้ายนะคะ ผู้ใช้สัตว์ต้องบันทึกข้อมูลการปฏิบัติต่อสัตว์ไว้เป็นหลักฐานอย่างครบถ้วน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูขอจบคลาสเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ